เราจะไปดูหมีขั้วโลกเหนือกันนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ กี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่สวนสัตว์ในตัวเมืองฮันโนเวอร์กันนะคะ ซึ่งตื่นเต้นมากเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของกี้เลยที่จะได้เที่ยวสวนสัตว์ในประเทศเยอรมนีนะคะ แล้วก็จะเป็นครั้งแรกในชีวิตของกี้ด้วยที่จะได้เห็นหมี polar bear นะคะ หรือว่าหมีขั้วโลกเหนือนั่นเอง ก็ช่วงนี้มัน summer นะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ยังไง เขาจะออกมาให้เราเห็นไหม เพราะว่ามันร้อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปลุ้นกัน ก็สำหรับสวนสัตว์แห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสวนสัตว์ที่สมบูรณ์แล้วก็มีสัตว์เยอะมากๆนะคะ กว่า 200 ชนิด แล้วก็พื้นที่เนี่ยมากกว่า 137 ไร่ และเปิดมาแล้วกว่า 157 ปี คือน่าสนใจมาก ก็เมื่อวานนะคะ ได้ทำการซื้อตั๋วออนไลน์นะคะ เพราะว่าเราไม่อยากจะไปแบบต่อคิวที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย เผื่อคนเยอะด้วย แล้วอีกอย่างมันเป็นวันอาทิตย์นะคะ ไม่อยากจะเสียเวลาเราก็เลยทำการซื้อตั๋วออนไลน์ ซึ่งราคาตั๋วนะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 25 ยูโร แล้วก็เด็กอยู่ที่ 17 ยูโรนะคะ เราจะไปกันทั้งหมดวันนี้ผู้ใหญ่ 3 คนแล้วก็เด็ก 1 คนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูกันว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไง และมันจะแตกต่างจากสวนสัตว์บ้านเรายังไงบ้างนะคะ แต่ว่าวิธีการเที่ยวสวนสัตว์ของที่นี่เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากที่บ้านเราก็คือ เราจะต้องไปจอดรถที่ลานจอดรถ และหลังจากนั้นเราจะเดินไปสแกน QR code เพื่อเข้าไปด้านในนะคะ และเราก็จะต้องใช้วิธีการเดินนะคะ จะไม่มีการ ขับรถจากอีกจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเหมือนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่บ้านเราอะไรแบบนี้นะคะ คือ เราจะต้องเดินอย่างเดียวเท่านั้น และไม่มีบริการรถกอล์ฟไม่มีบริการรถรับส่งอะไรทั้งนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันที่การต่อแถวเพื่อสแกน QR code เข้าไปด้านในกันนะคะ ก็พอเราเข้ามาแล้วจุดแรกเลยก็จะเจอกับร้านขายของที่ระลึกค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าของน่ารักมากๆ และก็เป็นจุดที่เราต้องเสียเงินตั้งแต่ก้าวขาเข้ามาเลยค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นแผนที่ของสวนสัตว์นะคะ มีทั้งหมด 61 จุดด้วยกัน ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันตั้งแต่จุดแรกเลยนะคะ วันนี้เองกี้ก็จะเก็บให้ครบทุกจุดเลยค่ะ เพราะว่าเรามีเวลาทั้งวันเลยนะคะ เราก็จะเดินแบบเรื่อยๆ สบายๆ ไม่ต้องรีบนะคะ สำหรับโซนนี้นะคะ ก็มีบริการนั่งเรือชมสัตว์นะคะ แต่ว่าคิวยาวมากค่ะทุกคนเราก็เลยเลือกที่จะไม่รอนะคะ นกกระจอกเทศแอฟริกาเหนือนะคะ วิ่งได้เร็ว 50-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สูงถึงเกือบ 3 เมตรนะคะ แล้วก็มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 90-150 กิโลกรัม และมีอายุยืนได้ถึง 50 ปีเลยนะคะ
Ich mache Video mal.
เพิ่งเดินกันมาได้แค่นิดเดียวนะคะ ก็เจอกับร้านไอศครีม และแน่นอนว่าเราก็ต้องเสียเงินกันอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ ก็จะเป็นพวกเบอร์เกอร์ พิซซ่านะคะ
Was soll denn das immer? Die ist nicht normal auf dem Schiff. So, da kommt noch einer. Zwei. Zwei. Was machen die da?
The gang.
Geben denen, der liegt jetzt erstmal richtig auf den Sack.
Oh oh. Oh nein.
Was die für einen widerlichen Arsch haben.
Cheating.
Yeah. So the little one try to beat him first.
ทุกคนมองเห็นตัวนกไหมคะ คือสีเดียวกับต้นไม้เลยค่ะ
Was?
Siehst du den Löwen?
Ja, wir können jetzt weitergehen.
หมาป่าทิมเบอร์นะคะ มีถิ่นกำเนิดมาจากทาง阿拉สกาแล้วก็ทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศแคนาดาค่ะ เขามีขนาดตัวที่สูงใหญ่มากนะคะ สามารถสูงได้ถึง 120 เซนติเมตรกันเลยค่ะทุกคน อาหารหลักของเขานะคะ ก็จะมีตั้งแต่สัตว์เล็กไปจนถึงสัตว์ใหญ่ เช่นกระต่ายกวางนะคะ กินกันอีกแล้วค่ะทุกคน วัฟเฟิลของเรานะคะ เรากำลังจะไปกันที่โซน Eisbär นะคะ ซึ่งโซนนี้เองก็จะมีทั้งเพนกวินแล้วก็แมวน้ำด้วยนะคะ ก็เราสามารถเดินลงไปดูได้จากทางใต้น้ำหรือว่าจะดูจากทางบนฝั่งก็ได้นะคะ
Pass out, Alex.
มีโชว์แมวน้ำแสนรู้ด้วยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็น stadium ใหญ่มากเลยนะคะ ให้เราได้นั่งชมการแสดงกัน
Wo ist es?
Soll ich nochmal runtergehen und gucken, wo die...
Komm. Komm hier. เราจะไปดูหมีขั้วโลกเหนือกันนะคะ อยู่นี่ค่ะ Ja. Nur ein. Where is it? There.
Mission complete ค่ะทุกคน และนี่ก็คือเป้าหมายสูงสุดในการมาสวนสัตว์ของกี้ในครั้งนี้เลยนะ คะนั่นก็คือการมาเห็นหมีขั้วโลกครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคน
Ich denke, es ist zu heiß.
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ากี้คิดว่าเขาเป็นสัตว์ที่น่ารักมาก แต่ก็จะลืมไม่ได้เลยว่าจริงๆแล้วเขาเป็นสัตว์ที่ดุร้ายแข็งแรงแล้วก็อันตรายมากๆนะคะ ก็แอบเสียดายที่รอบนี้เรามามันเป็นหน้าร้อนพอดีปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีหมีประมาณ 2-3 ตัวนะคะ เดินไปเดินมาตามโขดหินให้เราเห็นความสวยงามของเขานะคะแต่คือมันร้อนเกินไปเจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บหมีไว้ด้านในแล้วก็ออกมาโชว์ทีละตัวค่ะ
Das sind rote Panda. Du meinst, wenn jetzt die Mama hüpft?
วันนี้ก็เป็นวันที่อากาศดีมากๆเลยนะคะ ก็ร้อนนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนที่เราเดินอยู่ใต้ร่มไม้อะไรเงี้ยมันก็เย็นสบายนะคะ แล้วก็เป็นวันที่คนเยอะมากๆนะคะ เนื่องจากตรงกับวันอาทิตย์พอดี แต่ด้วยพื้นที่ที่มันกว้างมากๆเลย ก็เลยไม่ได้รู้สึกอึดอัดนะคะ ก็ด้วยความที่กี้จะต้องดูแลหลานด้วยนะคะ มันเลยไม่สามารถที่จะแบบถ่ายวิดีโอตอนเดินตอน vlog แบบ real time มาฝากเพื่อนๆกัน เพราะว่าหลานก็คือตื่นเต้นมากอยากไปตรงนู้นอยากไปตรงนี้ดึงมือแบบว่า คือไม่มีเวลาได้ถ่ายจริงๆ ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูเท่าที่จะสามารถทำได้นะคะ ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปกันนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กี้ในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย